วันนี้หลังจากที่ เมื่อวานนะครับ เราได้เท พื้นทางเดินแผ่นทางเดินเนาะอันนี้เป็นการสแตมป์ลายไม้นะครับ วันนี้เราก็มาถอดดูว่ามันจะเป็นอย่างไร อีชาโค อันนี้ เราก็ใช้เหล็กฉากนะครับ แล้วก็บากให้มันเป็นร่องสักครึ่งหนึ่ง ทำทั้งสองฝั่งสองด้านแล้วก็เอาสวมกัน แล้วแต่ขนาดเลยนี่แล้วก็ โอเค อันนี้ก่อนเทเราก็จะใช้น้ำมันชโลมก่อนนะครับ นี่ มาใกล้ๆเลยครับคุณตากล้อง ทีนี้อันนี้ก็เป็นแผ่น ที่เราทำการสแตมป์กับไม้ไว้นะ ว่ามันจะขาดไหมเนี่ย แกะดูสิ คุณตากล้องใกล้ๆได้ไหมคะนี่ค่ะ แต่ว่า มันเป็นรูเนาะ มันเกิดจากอะไรครับคุณทุกคนครับ เกิดจากฟองอากาศ ฟองน้ำหรือเปล่า ต้องค่อยๆแกะเพราะว่าอันนี้มันเป็น ร่องลึกนะครับแล้วก็จะค่อยๆค่อยๆแงะ ก็อาจจะมีเสียหายบ้างนะครับแผ่นนี้แผ่นซิลิโคน ปั๊บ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  ปึ๊บ สวยไหม <laughs> หลังจากนี้เราก็จะเอาไปทำสีนะครับ นี่อารมณ์เหมือนกับไม้มันเก่าฝังอยู่ในดิน <laughs> มันก็จะมีรูพรุนแบบนี้นะครับ <laughs> อันนี้เรามาแกะดูอีกอันหนึ่งดูอีกอันหนึ่ง นี่อึ๊บ เนี่ยถ้าเกิดเราทาน้ำมันมันก็ปูนมันก็จะไม่ติดนะครับ ไงไม่ติดเลย นี่ ให้ดู นะบากไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็ลบเหลี่ยมด้วยเผื่อเวลาเราสวมมันจะ ตรงนี้มันจะไม่เหลี่ยมพอดีเนาะแล้วก็ลบมุมให้มัน แนบสนิทแค่นั้นเอง ดูอีกอันหนึ่ง ด้านในนี้ก็จะใช้เป็น ตาข่ายกรงไก่นะครับใส่ไว้ หรือว่าใครมีงบหน่อยก็ใช้เป็น เหล็กเส้นก็ได้ครับ เหล็กเส้นเล็กๆเนาะ เสียหายบ้างไม่เป็นไร นี่ตรงนี้มันกินเข้าไปลึก เพราะว่า นี่ เพราะว่าซิลิโคนมันลึก สวยไหมคะ ต้องผสมปูนให้มัน ยังไงอ่ะต้องใช้ปูนลูกดิ่งหรือเปล่าเพราะเห็นที่เขาทำเป็น ทำน้ำตกทำหินเขาใช้ปูนลูกดิ่งเดี๋ยววันหลังจะลองสั่งปูนลูกดิ่งมาสักลูกนึง อันนี้ใช้ปูน ธรรมดาแล้วก็ผสมทราย แล้วก็ผสมหินเข้าไปนิดนึง ก็ได้ประมาณนี้ถือว่า อันนี้เป็นแผ่นที่4ชุดที่2เนาะ ทำทีละ2แผ่นโอเค แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเอามาตรงนี้ครับเชิญครับคุณตากล้องครับ